Bonjour tout le monde, bonjour mes amis สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันเนาะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสบายดีเนาะ วันนี้เรามา ดูซิว่าเจเจทำอะไร วันนี้เจเจจะมาทำผัดไทยเจจ้ะ Je vais faire aujourd'hui le pad thai J végétarien pareil นะ Allumer le feu เปิดไฟเพื่อนๆ ใส่น้ำมัน Mettre un peu d'huile. Aujourd'hui j'utilise l'huile normale, l'huile ordinaire นะเพื่อนๆ เราใช้ l'huile เนี่ย อันนี้น้ำมันอันนี้นะ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้ แต่น้ำมันมะพร้าวเราหมด โอเค Tout de suite on va préparer ทำกันเลยนะเพื่อนๆ เปิดไฟละ จะใส่อันนี้เป็น กะหล่ำปีหั่นนะเพื่อนๆนะ C'est le chou rond émincé แล้วก็ tout de suite ใส่ไปเลย กระทะยังไม่ต้องร้อนไม่เป็นไร ใส่ลงไปเลย แล้วก็ หัวไชเท้านะเพื่อนๆ หัวไชเท้าหรือหัวไชโป๊แห้ง นะคะ radis sèche แล้วก็ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะผัดให้หอมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอกระทะร้อนดีแล้วนะเพื่อนๆนะ ให้ร้อนเลยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้ะ จ้า Et maintenant, je vais rajouter protéines de soja. ใส่โปรตีนถั่วเหลืองนะเพื่อนๆ สอง สาม สี่ สี่ครึ่ง C'est pour deux personnes นะเพื่อนๆ สองคนนะเพื่อนๆ โอเค ผัดให้หอมเลย เสร็จแล้ว เราจะใส่ โซจานะ แม็กกี้เหมือนเดิม Liquide Maggi une cuillère pleine. ใส่ 1 ช้อนโต๊ะกินข้าวเลยนะเพื่อนๆนะ เปิดไฟแรงเลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตามด้วยตูฟู เต้าหู้ขาว Couper en petits dés. เสร็จแล้ว เราจะตามด้วย กะหล่ำปลี Vermicelle วุ้นเส้นเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ดูไฟนะเพื่อนๆ อย่าให้แรงเกินไป Surveillez bien le feu นะ ใส่ลงไปเลย วุ้นเส้น เสร็จแล้ว อันนี้เป็น soja on le met moitié ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อนๆ แล้วก็เหลือไว้ เหลือไว้ Garder un peu pour décoration. ผัดให้เข้ากันเลย On bien remuer tout de suite. On va mettre le soja encore. Maintenant un peu d'eau. น้ำนะเพื่อนๆใส่น้ำนะ หนึ่ง สอง สาม ถั่ว เสร็จแล้ว เราก็จะปรุงด้วยน้ำตาล เราไม่ชอบหวานมากนะเพื่อนๆ เรา mettre un peu de sucre fin. นะ แล้วเราจะใส่น้ำส้มสายชูนิดหน่อยเพื่อนๆ นี่เป็นเคล็ดลับของเรา ให้เส้นเหนียวนุ่มนะเพื่อนๆ Une cuillère à soupe pour la pâte bien moelleux. เสร็จแล้ว มา goûter ชิม Je vais revenir, je vais chercher citron. เดี๋ยวเรากลับมาจ้า À tout de suite. เดี๋ยวไปเอามะนาวก่อน จ้า Je reviens นะ Je vais mettre un peu citron. ใส่มะนาวนะเพื่อนๆนะ เราจะไม่ใส่น้ำมะขามนะเพื่อนๆ เพราะน้ำมะขามเราไม่ค่อยถูกกัน ใส่กินน้ำมะขามมากๆ แล้วก็ทำให้หายท้องนิดหน่อยนะเพื่อนๆ ก็ Je mets jus de citron et après haricots plats หั่นถั่วนะเพื่อนๆนะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแบบแบน เอาไปหั่น นะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราจะชิมอีกรอบนึง ชิมเส้นเขาบ้างคราวนี้ ปุ๊บ อร่อยมาก โอเคเพื่อนๆเสร็จละ เดี๋ยวก่อนจะเสร็จนะ ใส่ถั่วก่อนเม็ด กากาเวตคือเย ถั่วลิสงคั่วเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ยหอม แล้วเสร็จแล้วก็โรยด้วย ผักชีนะเพื่อนนะครกเลียนใส่เยอะๆเลย สุดยอด สุดยอดใส่ไปอีกค่ะ เป็นผักที่เราชอบมาก โอเคปิดไฟนะเพื่อนๆจ้ะ On va éteindre le feu on passe la table à tout de suite จ้ะ จ้าเพื่อนๆน่ากินไหมเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวขยับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราก็จะโรยถั่ว ไป โรยไปเยอะๆค่ะ ไม่ต้องขี้เหนียวค่ะ ค่ะจะได้อร่อยค่ะ โอเคจ้าเนาะ J'espère on verra la prochaine fois อย่าลืม Subscribe ให้เราจะได้ เป็นกำลังใจให้เราเนาะแล้วก็เจเจก็จะได้มาเจอกันอีกคราวหน้าแล้วจะได้ไม่พลาดวิดีโอของเราอย่าลืม Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยเนาะเพื่อนๆก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยพูดซ้ำพูดซากพูดซ้ำพูดแซะบางทีก็พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษเพื่อนๆเนาะโอเคจ้ะ Désolé, parfois je parle un peu mal et ça mélange un peu les deux langues, c'est pas simple pour moi, mais j'ai oublié de faire comme ça. Voilà. Ah, je vais faire un peu mieux et je vais améliorer. Voilà. Je vous embrasse tout le monde. เพื่อนๆก็ จุ๊บๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยจ้าแล้วยังไงเราจะกินผัดไทยเผื่อเพื่อนๆนะ โอเคจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆนะ จ้าอย่าเจ็บอย่าไข้นะดูนี่ดูนี่น่ากินไหมเข้าไปใกล้ๆหน่อยโอ้ยผัดไทย ผัดไทยเจของเจค่ะของเพื่อนๆทุกคนด้วย เดี๋ยวจะกินเผื่อนะจ๊ะนี่น่ากินไหมอุ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล ไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยกล้องสั่นหน่อยนะวันนี้เพื่อนๆจ๋า หิวไปเลยจ้าโคบิซูจุ๊บจุ๊บ